สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้จะสั่งอะไรดีครับ เอาชุดอิ่มเดี่ยวโดนใจครับ ได้ครับคุณลูกค้า เชิญทานให้อร่อยนะครับ ขอบคุณครับ คุณลูกค้าคะคุณต้องการอะไรคะ ซันเดย์สตรอเบอรี่ค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณค่ะ อร่อยจังเลย คุณลูกค้าครับคุณมีเงินจ่ายหรือเปล่าครับ ไม่มีค่ะแล้ววันนี้ฉันไม่ต้องการจ่ายเงินด้วยค่ะ ลาก่อน เดี๋ยวนะผู้หญิงคนนั้นเป็นหัวขโมยที่ร้านดังกิ้นโดนัทคนเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่ครับแถมยังไม่จ่ายเงินอีกต่างหาก คุณครับมีอะไรหรอครับ เมื่อกี้มีผู้หญิงคนนั้นสั่งไอศกรีมแล้วไม่ยอมจ่ายเงินค่ะ คุณต้องโทรหาตำรวจให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ได้เลยครับ คุณตำรวจครับมาจับผู้หญิงที่ไม่ยอมจ่ายเงินในร้าน McDonald's หน่อยครับ ไม่มีใครรู้หรอก ฮ่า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  คุณถูกจับแล้ว อะไรนะ ข้อหาไม่จ่ายเงินในร้าน McDonald's คุณมันเลวมากคุณต้องเข้าคุกเดี๋ยวนี้ ไม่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 